ว่า มาทำทำไมคือเราอาจจะไปฟัง ว่าคนไทยไปลุกล้ำพื้นที่คุณ แต่รู้ไหมว่าพื้นที่ตรงนั้นก่อนหน้านี้ ที่คนกัมพูชามาเนี่ย ยังไม่บอกพื้นที่ใครนะมาเนี่ยมาเพราะว่าหนีเขมรแดง แล้วคนเหล่านั้นที่มาอยู่ในพื้นที่ที่เคยเป็นพื้นที่ของคนไทยแล้วรัฐบาลไทยอ่ะเขามีพื้นที่ไว้คุณหนีตายกัน แล้วก็มีคนไทยเอาอาหารให้พวกคุณกิน แต่พอถึงเวลาคุณบอกว่าพื้นที่ที่เราอนุเคราะห์ให้คุณมาหนีตายอ่ะบอกเป็นพื้นที่ของคุณเคยคิดไหม ทราบใช่ไหมครับว่าฝั่งกัมพูชามีเรื่องของเขมรแดงที่คนเขมรฆ่าคนเขมรด้วยกัน แล้วก็ใช้พื้นที่หนองจานพื้นที่อะไรต่างๆที่เราอนุเคราะห์ให้คุณหนีตายกันมาแต่พออยู่มาวันดีคืนดีคนเหล่านั้นกลับบอกว่าพื้นที่ที่เราอนุเคราะห์ให้เป็นที่ของคุณน่ะคุณคิดว่าคนที่มีบุญคุณแบบนี้
ทราบ
เขาควรจะต้องทำยังไงครับ
เอาแล้วเดี๋ยวผมถามก่อนนะในช่วงที่เขาอพยพเนี่ยชายแดนไทยนี่อยู่ตรงไหนครับ
คำว่าอพยพแปลว่าอะไร
อยู่ลึก
คำว่าอพยพแปลว่าอะไรเพราะพื้นที่นั้นไม่ใช่พื้นที่คุณอยู่แล้ว
เอ้า
ใช่ไหม
ถ้าเข้าไปอยู่ในดินแดนของประเทศไทยอ่ะงั้นก็ ทหารไทยก็ต้องมีแนวที่แบบ
ก็เขาอนุเคราะห์ให้คุณหนีตายเพราะคนของเขมรคุณจะฆ่าพวกคุณกันเองไง
ไอ้ตรงที่แบบ ไม่ใช่ถ้ามันอยู่ในประเทศคุณอ่ะคุณก็ต้องมีแบบหลักเขตแดนสิครับ
ณตอนนั้นเขาอนุเคราะห์ให้คุณเข้ามามันไม่มีหลักเขตแดนตอน50-60 ปีก่อนหน้านี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่มันมีด็อกเตอร์มี
มันมีแต่เขาอนุเคราะห์ให้คุณเข้ามาเขาไม่ได้คุณรู้ไหมเขาทำกั้นไว้ให้ด้วยนะ
ซึ่งอันเนี้ย ไม่ คือ เดี๋ยวด็อกเตอร์แป๊บหนึ่ง
คุณ
คุณบอยเคยเห็นภาพข่าวไหมครับที่ทหาร พาทูต IOT หรืออะไรเนี่ย
เออ
ไปสำรวจเขตพื้นที่แล้วไปเจอหลักหมุดสยาม
อืม
อินโดจีนเนี่ย ที่ปักไว้ ด้านหนึ่งเขียน กรุงกัมพูชาด้านหนึ่งเขียนกรุงสยามซึ่งอยู่ในพื้นที่ที่กัมพูชากล่าวอ้างว่าเป็นพื้นที่ดินแดนของกัมพูชาแล้ว นักข่าว และทูตทหารเนี่ยถามว่าอ้าวนี่หลักหมุด แล้วกัมพูชาไม่รู้หรอครับว่านี่คือหลักหมุด
จะมาทำลายหลักด้วย
อืม นั่นแหละคือนั่นคือหลักฐานไงครับคุณบอย
อันนี้ผมไม่รู้ว่า อันนี้ผมไม่รู้ว่าจุดไหน
นั่นคือหลักฐานว่ามันคือหลักหมุด เส้นเขตแดนแต่กัมพูชาไม่ยอมรับในหลักหมุด
บอยบอยเวลาบอยพูดเสียงมันเบาว่ะบอยเสียงมันไม่ค่อยดังว่ะบอยขยับเข้าใกล้ๆโทรศัพท์หน่อยได้ไหม
อือฮึ ไอ ก็เห็นอยู่นะในภาพข่าวนั้นว่าไม่รู้ว่าจุดไหน จุดไหนอะตรงไหนยังไง
คือจะบอกอะ หลักจะบอกหลักมันมีแต่ว่าเห็นไหมตรงหนองจานที่คนเขาเดินมาตรงนั้นนะก็จะมีพื้นที่ที่ถ่างเอาไว้ให้คุณหนีเข้ามา ก็มาพักอยู่อาศัยแต่ว่าพอไตทับมาเราก็ใจดีไง ทำใจดีไปใจดีมาสร้างเป็นหมู่บ้านเลยสร้างเป็นอะไรต่างๆเลยแล้วคุณว่าพื้นที่ตรงนั้นน่ะ เราก็ทะเลาะกันว่าทำไมคนไทยไม่ได้อยู่ แล้วกลายเป็นอะไรคนไทยไม่ได้อยู่ไม่พอพอคุณออกไปแล้วอ่ะคุณเอากับระเบิดวางทิ้งเอาไว้อ่ะแปลว่าอะไร ที่พื้นที่ที่คุณบอกว่าเป็นพื้นที่คุณอันนั้นคือพื้นที่เราให้คุณมาอยู่อาศัยหนีตายแต่พอคุณไม่พอเราให้คุณผลักดันกลับไปอ่ะคุณเอาระเบิดทิ้งไว้ได้พวกเราเหยียบ แปลว่าอะไร คือ
มันเป็นไปไม่ได้
ผมอธิบายให้ฟังว่ามันมีแบบนี้ที่มีข่าวที่เราเห็นกัน เพราะฉะนั้นเวลาเราฟังนะผมถึงบอกว่ามันต้องฟังว่าเริ่มต้นมาจากอะไรถ้าคุณเริ่มต้นบอกว่าฉันเกิดมาจากตรงนี้พื้นที่ต้องเป็นของฉันเนี่ยคุณไม่เข้าใจเพราะพ่อแม่คุณมาหนีตายมาก่อนแล้วคุณมาเกิดพื้นที่ที่เราอนุเคราะห์ให้
ไม่มีครับพ่อแม่ผมยัง
ไม่ใช่เป็นคนอื่นสิแล้วนี่อยู่ที่ไหนอยู่ตรงไหน นี่อยู่ตรงไหนอยู่เจอพื้นอะไรพื้นที่ที่ไหนครับ
เออเอาด็อกเตอร์ก็ให้เขาตอบมั่งดิด็อกเตอร์
ไม่ได้ยินอยู่สิที่ไหนนะ
พนมเปญ
พนมเปญอ๋อพนมเปญมันอยู่ในเมืองเขาอาจจะไม่ได้อยู่ข้างนอก
ผมไม่ใช่คนพนมเปญนะผมเป็นคนเสียมเรียบ
เสียมเรียบเสียมเรียบแปลเสียมเรียบมาจากอะไร เสียมเรียบมาจาก
คือเขา
สยามเรียบ
สยามรับคาบ
สยามราบคาบเราแพ้ใช่ไหมเราแพ้สยามใช่ไหม และรู้ไหมเมื่อก่อนพื้นที่ตรงนั้นมันเคยเป็นประเทศไทยมาก่อนเป็นประเทศสยาม
ก็ไทยเคยมายึดเคยมาเผา
ยึดมาเผาอะไรเขาเรียกว่าเป็นเมืองเขาเรียกเป็นเมืองลูกเมืองพ่อเมืองลูกกัน
เมืองลูกอะไรก็คือเป็นเมืองที่สยามมาตีเอาอะไร
ไม่ใช่อันนั้นอ่ะถ้าตามประวัติศาสตร์นะคุณบอยเสียมเรียบเนี่ยมันเป็นชื่อแรกที่ทางกัมพูชาได้ชัยชนะจากกรุงสยามและ
นะ
ในปีถัดมาเนี่ย สยามก็กลับไปณตรงนั้นนะแล้วก็ปราบชาวเขมร จนกลายเป็นว่ามันเปลี่ยนชื่อเป็นเสียมราช
อืม
สยามราช
คนที่บ้านเจ้าพระยาบดินทร์เดชาไหม
มันคือพื้ นที่เดียวกันระหว่างเสียมเรียบกับเสียมราช
ครับ รู้จักเจ้าพระยาบดินทร์เดชาไหม
นะครับ
อะไรวะ
เจ้าพระยาบดินทร์เดชาไง
สบายดีนะทำไม
โอ้ยโกประวัติศาสตร์ลึกๆเป็นของไทยจะรู้ไหมล่ะ
เอ้า
ถามไปที่มันเป็นประโยชน์ต่อการเมืองไม่ดีกว่าเหรอ
ปกครองอยู่เสีย
ธนู
ไม่ใช่ก็เขาปกครองไงปกครองอยู่เสียมราชไหมเจ้าพระยาบดินทร์
ใช่ ใช่เจ้าพระยาบดินทร์เดชาเนี่ย
เออ
นี่ คือคนกัมพูชายืนอยู่เนี่ยอ่ะหลัก
เคยเห็นอาคารนะอาคารในนั้นน่ะคนไทยไปสร้างหมดเลยนะที่เป็นพื้นประวัติศาสตร์เหล่านั้นนะ ผมถึงบอกว่ามันทะเลาะกันแค่การเมืองคนอื่นจริงๆแล้วเราก็คุยให้มันรู้เรื่องแค่นั้นเอง พ่อไปหาเรื่องเขา
เดี๋ยวด็อกเตอร์แป๊บหนึ่งเนี่ยบอยไอ้ที่
บอยดูวิดีโอก่อนบอยดูวิดีโอดิ
ว่าวิดีโอที่ว่าพาไปเจอหลักแดนที่ว่า กรุงสยามกับกรุงกัมพูชา
จากช่องอะไรอ่ะ
อันเนี้ยจะบอกว่าเป็นข่าวจากทางไทยอย่างเดียวก็ไม่ใช่นะเพราะว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยเป็นคนของทางกัมพูชาทั้งนั้นเลยกับทูตทหารต่างประเทศใช่ไหม
จากช่องอะไรนะ
ดูชุดการแต่งกายถูกไหม อย่างเงี้ยคนไทยไม่ได้เมคขึ้นมาหรอก
เห็นอยู่แต่ว่าไม่รู้ว่าไอ
เพราะว่านั่นก็คือทหาร ฮะ
เนี่ยมันอยู่ตรงจุดไหน
ไอ้หนองจานป่ะตรงไหน
อันนี้ทางบ้านของจานไงใช่ไหมใช่ป่ะแล้ว
อยู่บ้านหนอง
ตรง
ตาม
จานนะครับ
สระแก้วไงตรงสระแก้วตลาดลงเกลือไงบอย
ไม่ตรงนั้นน่ะบ้านหนองจาน
เนี่ยคนที่ยืนเนี่ยคน นี้เป็นคนข้าราชการของทางกัมพูชาเองเลยนะ ผู้ชายที่ใส่เสื้อสีฟ้า อันนี้ไม่มีคนไทยเลยนะแต่ข่าวเนี่ยคือสำนักข่าวต่างประเทศเขามาลง TikTok มันสัตว์ละ
ไปเดินดูแล้วเขียนอ้าวนี่สยามนี่
เนี่ยเห็นไหมเนี่ยที่เขาไปเดินดูใช่ไหม
ไม่รู้ว่ามันอยู่จุดไหนอะไรยังไง
อันนี้ประชาช นและอันนู้นคือรั้วฝั่งไทยและไอ้หมุดที่เจอคือเจอ
บอยเสียงมันเบาอ่ะบอย
ฝั่งทางนะ คือเจอฝั่งทางนะ อันนู้นคือรั้วที่ไทยล้อมแต่หมุดที่เราแบ่ง
พี่เก่งพี่เก่ง
เขตดินแดนน่ะอยู่ฝั่ง
พี่เก่งละเมิดแล้วพี่เก่งละเมิดแล้วพี่เก่ง
อ้าวละเมิดแล้วเหรองามไอ้ TikTok เดี๋ยวลงก่อนอย่าตัดนะอย่าตัด
มันเห็นตัวแถบชื่อแอปแดงอ่ะมันก็เลยโดนพี่เก่ง
ไม่ใช่ด็อกเตอร์โดนไปด้วยเหรอ
ครั้งแรกเลยเนี่ย
ด็อกเตอร์ก็หายไม่ใช่ด็อกเตอร์จะโดนด้วยป่ะ
โอเค
โอเคพี่วันนี้แค่นี้ก่อน นอนละ
บอยบอยอยากจะขึ้นมา
ไม่เดี๋ยวมีมาบอยอย่าเพิ่งมีคนอยากถามอีกเยอะอยู่แป๊บนึงแป๊บนึงบอยอยู่ก่อนรีบไปไหนแป๊บนึง
อ่ะ บอยบอกว่าบอยบอกว่าบอยบอกว่า ไทยไปยึดน่ะปีไหนช่วงไหน ที่บอกไปยึดเสียมเรียบบ้านบอยอ่ะ
จำปีไม่ได้หรอกไม่ได้ไปอ่าน
รู้เปล่าว่าเสียมเรียบบ้านบอยเนี่ยสมัยที่บอยรบกันเองอ่ะ สมัยโบราณน่ะนักองค์เองอ่ะเป็นคนยกประเทศยกให้เขมรส่วนในมาให้สยามตั้งแต่รหนึ่งแล้วก็แต่งตั้งนักองค์เองราชาภิเษกที่เมืองไทยดูปะ
อย่าลึกไปอย่าลึกไป
เป็นคนยกให้เองเป็นคนยกให้เองพระตะบองเสียมราชศรีโสพลเนี่ยคุณเป็นคนยกให้เองและประเทศไทยถึงส่งพญาภัยภูเบศรไปปกครอง เพราะว่าประเทศคุณทะเลาะกันแล้วก็ถึงเอานักองค์เองไปตรงอุดงมีชัยอะ แต่คุณมาเอาคืนกลับในสมัยฝรั่งเศสในสมัยนักองค์ราชาวดีกับศรีหนุอะไปเป็นให้เป็นรัฐอารักขา คุณก็มา บอกสยามคุณก็มาโกหกสยามว่าคุณยอม อืม แล้วฝรั่งเศสมาบีบคอคุณ
ก็
อืม
เดี๋ยวให้บอยตอบหน่อยพี่เดี๋ยวให้บอยตอบ
เขมร ก็เขมรก็มีตั้งแต่
พูดว่าพี่ให้บอยพูดว่า
อดีตมาถึงปัจจุบันนี่นะแต่ทำไมมีคนไทยบางคนก็บอกว่า
อ้าว
เขมรนี่มาจากไหนเนี่ยผมงงไม่เข้าใจ
อ่ะเข้าใจและสยามเดิมเนี่ย มีธาราวดีเกิดก่อนเขมร empire อีกอะ พื้นที่เนี่ยตรงอยุธยาเนี่ยมีธาราวดีเกิดก่อนเขมรเอ็มพายอีกคุณไปพูดอย่างนี้
รู้ครับผมไม่ใช่นักวัดศาสตร์
นั่นไงก็ถึงบอกว่าประเทศบอยเป็น
ไม่บอยบอย
single
บอย
single gateway
บอยไม่รู้แล้วคือขนาดนั้นเออขนาดเนี้ย
แล้ว
บอยถึงไม่รู้ไงข้อมูลมัน
ไม่ต้องปราสาทธาราวดีก็ได้ลอง ตรงปราสาทหินพิมายของไทยที่อยู่โคราชนะ อันนั้นอายุก็เก่าแก่กว่านะครับ
จะบอกไม่จะบอกบอยว่าเดิมอ่ะเขมรที่เราได้มาส่วนที่เป็น พระตะบองเสียมราชศรีโสพลเนี่ยคุณน่ะเป็นคนยกให้เราเองเพราะว่าคุณน่ะทะเลาะกันแล้วว่าของเจ้าของคุณน่ะคุณน่ะคนเขมรนะต้องการให้เจ้ากลับไปปกครองแต่ว่าไม่ส่งราชบรรณาการก็เลยยกให้สยามตั้งแต่ในสมัยรัชกาลที่หนึ่ง